อาจมีเรื่องราวผิดพลาดเกิดขึ้นได้ระหว่างการนั่งแท็กซี่ แต่คุณสามารถเอาตัวรอดได้หากไขปริศนาทั้งหมดได้ ผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นแท็กซี่พร้อมกระเป๋าเดินทางใบเล็ก ระหว่างทางพวกเขาได้จอดรถพักสักครู่ แล้วเธอก็ออกจากรถไป แต่เมื่อเธอกลับมามันเห็นได้ชัดเลยว่ากระเป๋าของเธอดูหนักขึ้นมาก และเธอดูเริ่มเป็นกังวล คนขับจึงพาเธอไปส่งตำรวจ เพราะเหตุใดกระเป๋าของเธอหนักขึ้นมากหลังจากจอดรถ เธอคงใส่อะไรบางอย่างไว้ข้างใน และคนขับก็สังเกตเห็นว่าเธอดูวิตกจึงสงสัยว่าในกระเป๋าใบนี้อาจมีของผิดกฎหมายหรือของที่ขโมยมา เขาจึงตัดสินใจพาเธอไปส่งตำรวจ ผู้โดยสารคนหนึ่งนั่งแท็กซี่และจ่ายค่าเดินทาง สิบแปด ดอลลาร์ โดยจ่ายเป็นธนบัตร ห้าสิบ ดอลลาร์ แต่คนขับไม่ดูให้ดีและเผลอทอนธนบัตร ห้าสิบ ดอลลาร์ แทนที่จะเป็นธนบัตร ยี่สิบ ดอลลาร์ให้ สรุปแล้วผู้โดยสารได้เงินทอนมาเท่าไหร่ผู้โดยสารจ่ายเงิน ห้าสิบ ดอลลาร์ และได้ธนบัตร ห้าสิบ ดอลลาร์กลับมา แทนที่เขาจะได้เงินทอน สามสิบสอง ดอลลาร์ แต่กลับได้ หกสิบสอง ดอลลาร์แทน หวังว่าเขาจะซื่อสัตย์และคืนเงินให้คนขับนะผู้โดยสารคนหนึ่งโทรเรียกแท็กซี่และมีคนขับสองคนมาถึงพร้อมกัน แต่ทั้งคู่ก็อ้างว่าตนเองเป็นคนกดรับงาน หนึ่งในนั้นเป็นคนซื่อสัตย์ แต่อีกคนชอบขับวนเพื่อขึ้นค่าโดยสาร ผู้โดยสารจะตัดสินใจได้อย่างไรว่าจะไว้ใจคนไหนคนขับหญิงมีเครื่องวัดระยะทางอยู่บนแผงหน้าปัด ซึ่งจะแสดงค่าโดยสารและระยะทาง ซึ่งหมายความว่าเธอเป็นคนขับที่ถูกกฎหมาย แต่คนขับชายไม่มีเครื่องวัดระยะทาง และมีแผนที่อยู่ที่เบาะหน้ารถ ซึ่งเขาอาจวางแผนขับอ้อมโดยไม่จำเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเรียกแท็กซี่ผ่านแอป และพบว่าหมายเลขรถตรงกับหมายเลขในการจอง แต่พอเธอขึ้นรถ เธอก็รู้ได้ทันทีว่าคนขับคนนี้เป็นตัวปลอม เธอรู้ได้ยังไงแอประบุว่านี่คือแท็กซี่ที่มีใบอนุญาต แต่ภายในไม่มีมิเตอร์หรือสติกเกอร์อย่างเป็นทางการที่มีหมายเลขใบอนุญาตเลย แถมรูปโปรไฟล์ของคนขับในแอปก็เป็นรูปผู้ชายที่โกนหนวดเรียบร้อย ในขณะที่คนขับคนนี้ติดเคราปลอมยาว กลางดึกคืนหนึ่ง ชายคนหนึ่งโทรเรียกแท็กซี่จากร้านกาแฟ แต่พอคนขับมาถึงผู้โดยสารก็ขึ้นรถและขอเปลี่ยนจุดหมายปลายทาง คนขับจึงปฏิเสธรับเขาทันที เพราะเหตุใด เมื่อผู้โดยสารขึ้นรถ คนขับแท็กซี่ก็สังเกตเห็นว่าเขามีกระเป๋าใบใหญ่ และเขาก็ขอเปลี่ยนจุดหมายปลายทางจากจุดที่อยู่ใจกลางเมืองไปที่ป่าทึบนอกเมือง คนขับจึงไม่อยากเสี่ยงและยกเลิกการเดินทาง ใครจะไปรู้ล่ะว่าผู้โดยสารคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ ผู้โดยสารคนหนึ่งขึ้นแท็กซี่แล้วบอกว่าไปส่งฉันที่บ้านหน่อย คนขับจำได้ว่าเคยไปรับเขาจากบ้านเมื่อไม่กี่วันก่อน ดังนั้นเขาจึงจำถนนได้ แต่ผู้โดยสารไม่ต้องการบอกหมายเลขบ้านกับคนขับด้วยเหตุผลบางอย่างและให้คำใบ้มาดังนี้ เลขที่บ้านของฉันเป็นตัวเลขสองหลักที่มีลักษณะเหมือนกัน ไม่ว่ากลับหัวขึ้นหรือกลับหางลง บ้านของผู้โดยสารเลขที่เท่าไหร่ หกสิบเก้า นั่นเอง แซมไปรับชายผู้สวมสูทดูโก้เก๋ที่อยู่ไม่ไกลจากร้านขายเครื่องประดับ เขาบอกกับแซมว่าช่วยใช้เส้นทางที่ใกล้ที่สุดไปส่งที่สนามบินหน่อย แต่ห้ามขับผ่านสถานีตำรวจนะ เพราะตรงนั้นรถติดมาก แต่แซมทำตรงกันข้ามและขับรถพาเขาไปยังสถานีตำรวจโดยตรง เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น คุณสังเกตเห็นไหมว่าชายคนนี้ใส่นาฬิกาทองสามเรือนและสร้อยคอทองคำเส้นใหญ่ห้าเส้นที่คอ เขาคงปล้นมันมาจากร้านขายเครื่องประดับจึงไม่อยากอยู่ผ่านสถานีตำรวจนั่นเอง ชายคนหนึ่งเรียกแท็กซี่จากใจกลางเมืองและบอกที่อยู่ให้คนขับไปส่ง คนขับมองหน้าเขาแล้วก้มดูโทรศัพท์ของตัวเองแล้วพูดว่าขอโทษครับ ผมไปส่งคุณไม่ได้ แล้วก็ขับรถหนีไป เพราะอะไรกัน คนขับเพิ่งได้รับการแจ้งเตือนว่ามีนักโทษหลบหนีออกจากคุกบนเกาะและลักษณะของอาชญากรคนนั้นก็ตรงกัน คนขับจึงสงสัยว่าผู้โดยสารคนนี้อาจเปลี่ยนเสื้อผ้ากับทนายความของเขาหลบหนีมา จึงตัดสินใจไม่ขอเสี่ยง จิลไปรับผู้โดยสารเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที และผู้โดยสารจะต้องไปถึงสถานีรถไฟภายใน สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เพื่อให้ทันรถไฟ จิลมีเส้นทางให้เลือกสามทาง จิลควรเลือกเส้นทางไหนดี เส้นทางสี่เพราะถึงแม้จะมีระยะทางที่ยาวที่สุดแต่ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเขาจะไปถึงสถานีตอน สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีและยังมีเวลาพอที่จะหาชานชาลาได้ คนขับสามารถเลือกผู้โดยสารได้หนึ่งคนจากสามคนในแอปโดยทุกคนเสนอราคาค่าโดยสารเท่ากันแต่ใครคือตัวเลือกที่ดีที่สุดเมื่อพิจารณาจากโปรไฟล์ของพวกเขา คนขับควรเลือกริก เพราะแม้การเดินทางจะสั้น แต่เขาจ่ายค่าโดยสารเท่ากับการเดินทางครั้งอื่นๆ แถมยังให้ทิปเป็นจำนวนพอสมควร ผู้หญิงคนหนึ่งส่งข้อความหาคนขับแท็กซี่ผ่านแอปแท็กซี่ และคนขับก็โทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง ทันที และพวกเขาก็ช่วยผู้หญิงคนนั้นไว้ได้ คนขับรู้ได้อย่างไรว่าเธอกำลังต้องการความช่วยเหลือ เพราะเลขที่บ้านดูแปลกมาก คนขับจึงเดาว่ามันคือรหัสตัว I เป็นตัวอักษรลำดับที่ เก้า ในอักษรภาษาอังกฤษ จึงหมายถึงเลข เก้า ส่วน A หมายถึงเลข หนึ่ง ดังนั้นนี่จึงเป็นการขอให้ช่วย เพราะมีคนแปลกหน้าบุกเข้าไปในบ้านของผู้หญิงคนนี้ และเธอไม่สามารถโทรขอความช่วยเหลือโดยตรง เธอจึงต้องคิดหาวิธีแก้ไข ทิม คนขับแท็กซี่ได้รับคำสั่งพิเศษจากนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่มีอุปกรณ์พิเศษที่ต้องการขนส่ง เขาขอให้ทิมเข้าไปในบ้านของพวกเขาและช่วยขนของ แต่พวกเขาไม่ได้ระบุว่าตนอาศัยอยู่ชั้นไหน คุณช่วยทิมหาคำตอบหน่อยได้ไหมเห็นได้ชัดว่ามีครอบครัวที่อยู่ชั้นล่างมีลูกเล็ก ก็ดูของเล่นพวกนั้นสิ ส่วนชั้นที่สองก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ทีมจะต้องขึ้นไปที่ชั้นบนแน่นอน เพราะมันมีหลอดทดลองและอุปกรณ์อื่นๆมากมายบนนั้นแซมเลิกหลังจากขับรถนาน สิบ ชั่วโมง เขาจอดรถไว้ที่ลานจอดรถ แต่ในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาก็พบว่ามีคนแปลกหน้าแอบเข้ามานอนหลับอยู่ที่เบาะหลังรถ กระจกหน้าต่างก็ไม่ได้ถูกทุบแม้แต่บานเดียว แซมงงมากว่ามันเป็นไปได้อย่างไร คุณช่วยเขาคิดหาคำตอบหน่อยได้ไหมคนแปลกหน้าไม่จำเป็นต้องทุบกระจกเพราะประตูรถไม่ได้ล็อก แซมลืมล็อกรถเพราะเขาเหนื่อยมากหลังจากขับรถนาน สิบ ชั่วโมงผู้โดยสารสองคนนี้นึกอยากเล่นสนุกและไม่ยอมบอกจุดหมายปลายทางกับคนขับ แต่กลับบอกเป็นคำใบ้นี้ให้แทน คุณนึกออกไหมว่าพวกเขาต้องการไปที่ไหนพวกเธอต้องการไปที่หอไอเฟล ดูหมวกเบเร่ของเธอสิ พวกเธอเตรียมตัวมาอย่างดีสำหรับการถ่ายรูป เกิดไฟดับเป็นวงกว้างในเมือง แต่คนขับแท็กซี่ก็ยังสังเกตเห็นสุนัขอยู่บนถนนและเบรกรถได้ทันเวลาและขับเลี่ยงมันไป พลังพิเศษอะไรที่ช่วยให้ทำแบบนั้นได้ ไม่มีใครบอกว่านี่เกิดไฟดับในเวลากลางคืน ดังนั้นในตอนกลางวันคนขับก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าในการมองเห็นสุนัข มีคุณแม่สองคนและลูกสาวสองคนเรียกแท็กซี่มา แต่คนขับบอกว่าที่นั่งในรถนั่งได้แค่สามที่เท่านั้น แต่พวกเขาก็ยังขึ้นรถได้ มันเป็นไปได้อย่างไร เพราะพวกเธอเป็นคุณยาย คุณแม่และลูกสาว ในนี้มีสองคนที่เป็นคุณแม่ และมีสองคนที่เป็นลูกสาว ดังนั้นในรถจึงมีที่นั่งเพียงพอสำหรับทุกคน มาธาได้รับคำสั่งเรียกรถจากมิสเตอร์ไวท์จากย่านที่ไม่น่าไว้ใจ เมื่อเธอไปถึง เธอก็เห็นชายสองคนที่อ้างว่าเป็นคนกดสั่งเรียกรถ เธอเกรงว่าคนหนึ่งอาจเป็นอาชญากรที่พยายามออกจากย่านนั้นโดยไม่ยอมเปิดเผยตัว แล้วเธอจะหาคำตอบได้อย่างไรว่าใครเป็นคนสั่งแท็กซี่ผ่านแอปตัวจริง เธอแค่ต้องขอดูโทรศัพท์ของผู้โดยสาร เพราะมิสเตอร์ไวท์ตัวจริงจะมีคำสั่งเรียกรถอยู่ในนั้น ผู้โดยสารทุกคนได้เดินมาถึงที่หมายแล้ว และคนขับรถแท็กซี่ทุกคนก็ปลอดภัยดี ขอบคุณที่ช่วยพวกเขาไว้ เก่งมาก